เอาหนูว่าจะร้องเวอร์ชั่นหนู
มาถึงพูลวิลล่าแล้วค่ะ ถึงแล้วก็ร้องเกะก่อนเพื่อนเลยค่ะ อ้าว
ตั๋วแฟนว่าจังได่ จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังใด เอางานมาหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเธอ ยิ่งใจอย่าเพ้อไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพลอ อายฟ้าวกลับบ้านซาเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้าน เป็นห่วง
<laughs> คือนอนเต็มอิ่มแล้วใช่ไหมคะ
ใช่นอนมากับต้น
หนูนอนมาสุดทางแล้วค่ะ หนูไม่เอาอะไรแล้วค่ะ นอกจากคาราโอเกะเล่นน้ำแล้วค่อยกินข้าวนะคะ
หนูจะร้องเวอร์ชันหนู
เวอร์ชันไหนเวอร์ชันหนู ก่อนเอามวนกุ๊บ